ดีค่ะพบกับช่อง Ja Thaibania นะคะ วันนี้นะคะที่อังกฤษอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คือ สามสิบสี่ องศานะคะ ที่อังกฤษ สามสิบสี่ องศานะคะ ดูดวงอาทิตย์ คือร้อนมากๆค่ะ ตอนนี้คือจ๋าก็จะเลยทดลอง ถ้าเราจะมาทอดไข่ในกระทะเอากระทะมาตั้งแดดไว้ ไข่มันจะสุกหรือเปล่านะคะ คือจ๋าจะตั้งทิ้งไว้ตอนทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะ แล้วเราจะกลับมาทดลองดูนะคะ ว่าไข่จะสุกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ก็สิบสองครึ่งละ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะที่ตั้งกระทะไว้ตรงเนี้ย คือจับแล้วก็ร้อนอยู่นิดนึงนะ ถึงก็ไม่ได้ร้อนมากขนาดนั้น แต่ก็ร้อนอยู่ เดี๋ยวจ๋าจะมาตอกไข่ใส่ดูนะ แล้วมาตอกไข่ใส่ดูนะ ไข่ใส่ในกระเป๋า นี่ตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ จ๋าก็ได้ตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ โต๊ะมันไม่ค่อยร้อนเนาะ ถ้าเอาไว้ใส่ปูนอย่างงี้มันอาจจะร้อนกว่า นี่ก็ร้อนอยู่นะ แต่มันไม่ร้อนมากขนาดนั้นนี่ จ๋าตอกไข่เสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้คือเที่ยงครึ่งนะคะ เที่ยงครึ่ง เดี๋ยวเราจะกลับมาดูใหม่นะคะ ว่ามันจะเปลี่ยนสภาพอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้แดดร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเอาให้ดูว่ากี่องศาเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้นะคะ เที่ยงครึ่ง สามสิบหก องศานะคะ อยู่ที่ลอนดอนนะคะ คือร้อนมากๆเลย เดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็ผ่านไปเวลาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้บ่ายโมงครึ่งเนาะ นี่ดูสภาพนะคะ ชั่วโมงหนึ่งนะคะ ชั่วโมงหนึ่งผ่านไปเปลี่ยนนะคะ คือร้อน <laughs> คือคงจะร้อนจริงๆนะคะ คือสภาพไข่เปลี่ยนนะคะ จ๋าตั้งไว้ตรงนี้นะ ไม่ได้มาแตะอะไรเลยนะ นี่เปลือกไข่ เปลือกไข่ก็แห้งแล้ว แห้งทั้งสองอันแล้วนะคะ เปลือกไข่นี่ ชั่วโมงหนึ่งผ่านไป เดี๋ยวดูว่ากี่องศานะตอนนี้ ก็ สามสิบหก องศาเท่าเดิมนะคะ คือยังร้อนอยู่เลย เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะคะ แล้วเราจะดูว่ามันจะเปลี่ยนไปอีกไหม อีกชั่วโมงหนึ่งจะกลับมาใหม่เนาะ กลับมาอีกหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ก็บ่ายสองครึ่งแล้วนะคะ บ่ายสองครึ่ง ดูสภาพ ตอนนี้ สามสิบเจ็ด องศานะคะ รวมเป็นสองชั่วโมงที่เอาจ๋าเอาไข่ใส่ในกระทะเนี่ยนะคะ สองชั่วโมงแล้วนะคะเนี่ย สองชั่วโมงสภาพเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจ๋าจะเอาไปตั้งไว้ที่สวนตรงกลางนะคะ เพราะว่าแดดตอนนี้เริ่มเริ่มจะหายละ จ๋าขยับ กระทะมานิดนึง เดี๋ยวจ๋าจะเอาเก้าอี้ไปตั้งตรงกลาง หญ้าแล้วก็เอากระทะไปวางนะคะ จนกว่ามันจะสุกนะคะ จะดูว่ามันจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ โอ้แดดร้อนมาก กลับมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็ เป็นเวลาสี่โมงครึ่งจะครึ่งแล้วนะคะสี่โมงครึ่งเนาะ ก็นับว่าประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่จะเอาไข่ลงกระทะเนาะนี่คือหน้าตาไข่สี่ชั่วโมงนะคะ เอาไว้ตากแดดนะคะ ตอนนี้คืออากาศ สามสิบเจ็ดองศานะคะ เห็นไหม แล้วก็สภาพนะคะไข่ ตากแดดสี่ชั่วโมงนะคะ ไม่รวมไม่รวมตอนเอากระทะมาวางไว้เฉยๆหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้ารวมเอากระทะมาวางไว้เฉยๆก็เป็นอ่าห้าชั่วโมงพอดี แต่ว่าตอนนี้สี่ชั่วโมงเอาไข่มาตากแดด เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเอาไปเข้าไปร่มก่อน ตอนนี้คือร้อนมากอยู่ตรงกลาง กลางหญ้าเลยกลางสวนเลย ตอนนี้นะคะเราก็จะมาชิมไข่สี่ชั่วโมงกันนะคะ ไข่ตากแดด ดู นี่เป็นขุยอ่ะ มันแห้งแหละ ไข่ขาวแห้ง แล้วขูดขูดขูดอ่ะ ดูไข่ขาว เราจะมาตัดดูตรง เอ่อโอ้ร้อน ตัดดูตรงเอ่อ ไข่แดงนะคะ ข้างในดู โอ้ มันยุบยุบ <laughs> มันกรอบกรอบเห็นไหมมันกรอบกรอบอ่ะ โอ้ มันเยิ้มอ่ะ โอ้ มันเยิ้มอ่ะทุกคนข้างในยังไม่สุก แต่ข้างนอกมันจะเป็นกรอบๆเพราะว่ามันแดดโดนแดดเนาะ ดูไข่แดง อืม ไข่ตากแดดทำไมอร่อยจังวะ อืม ดูข้างคน จ๋าจะกินตรงไข่แดงอย่างเดียวนะ ไข่ตากแดดดู ดูข้างใน ตอนนี้ ไข่ขาวมันยังไม่สุก มันอยู่ข้างใต้ ต้องขูดให้ดู โอ้ ไม่กินแล้วนะ เพราะว่ามันมีไข่ขาว แต่มันขาวอะ นี่ เป็นผงแล้วนะคะทุกคน สรุปคือไข่ขาวจะแห้งไปเลย แล้วก็ไข่แดงจะสุกตรงข้างบนข้างล่างจะไม่ถูกสุกนะคะ สี่ชั่วโมงตากแดด โอเคค่ะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ โอ้ หน้าดำหมดแล้ว แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ตอนนี้จ๋ามีเพจ Facebook เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ชื่อเดียวกันกับอ่า YouTube นะคะ จ๋า Thaibania นะคะ ฝากติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ